ตัดได้ไวกว่าแผ่นไฟเบอร์ถึง ห้า เท่า แถมสะเก็ดไฟก็น้อย ได้รอยตัดออกมาเนียนๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แถมความร้อนที่เกิดจากการตัดก็น้อยมาก ตัดได้ทั้งเหล็กหนา เหล็กบาง รวมถึงสแตนเลส นี่ก็เป็นเหล็กแบบต่างๆนะครับ ที่ผมจะลองตัดดู เดี๋ยวไปดูการใช้งานแบบเต็มๆกัน มาเริ่มที่การตัดเหล็กแป๊บท่อกลมแบบนี้กันก่อนเลยนะครับ จะสังเกตว่าเวลาที่ตัด สะเก็ดไฟจะน้อยมาก แล้วก็ตัดได้แบบง่ายๆนิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีปัญหา ต่อไปมาลองเป็นเหล็กข้ออ้อยที่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มิล ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความหนามากนะครับ กว่าเหล็กแป๊บท่อนเมื่อกี้ สังเกตดูจะเห็นว่าสะเก็ดไฟค่อนข้างน้อยมากนะครับ เมื่อเทียบกับแท่นตัดไฟเบอร์ที่ผมเคยใช้ ไม่มีปัญหานะครับในการตัดเหล็กข้ออ้อยขนาดใหญ่แบบนี้ ต่อไปจะเป็นเหล็กกล่องขนาด สี่คูณสอง ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ตัดได้แบบสบายๆ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กฉากขนาดความหนาอยู่ที่ สี่ มิลนะครับ ความไวในการตัดเมื่อเทียบกับแผ่นไฟเบอร์แล้ว ตัดได้เร็วกว่ากันเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูรอยตัดของเหล็กแต่ละแบบกัน มาดูรอยตัดของเหล็กแป๊บก็เนียนๆเลยนะครับ ส่วนของเหล็กข้ออ้อยที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ก็ตัดออกมาได้สวยเช่นกัน ไม่มีรอยไหม้ให้เห็นแล้วก็รวมถึงขี้เหล็กนะครับ ที่ติดตามชิ้นงานก็ไม่มี ส่วนเหล็กกล่องแล้วก็เหล็กฉาก ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ รอยตัดออกมาได้สวยๆเนียนๆเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องสำหรับเก็บขี้เหล็ก เวลาที่เราตัดเศษเหล็กจะเข้ามาในกล่องนี้นะครับ มาดูความแม่นยำในการตัด สี่สิบห้า องศาของแท่นตัดตัวนี้กันนะครับ ซึ่งในการตัด สี่สิบห้า องศานั้น การใช้แท่นตัดไฟเบอร์แบบเก่าค่อนข้างจะมีปัญหามากเลยนะครับสำหรับผม ก็ปรับฐานหมุนมาที่ตำแหน่ง สี่สิบห้า องศานะครับ ปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่สิบห้า จากนั้นก็ล็อกชิ้นงานให้แน่น แล้วก็ตัดได้เลย การใช้ใบตัดคาร์ไบด์แบบนี้ไม่ควรจะกดแรงมากเกินไปนะครับ การกดใบเลื่อยควรใช้แรงพอประมาณ การตัดชิ้นงานให้แม่นยำนั้นก็มีประโยชน์มากนะครับ ซึ่งก็เป็นการลดต้นทุนในการสูญเสียชิ้นงานด้วย เวลาที่เราตัด ถ้าเราตัดชิ้นงานได้แม่นยำขึ้น การประกอบชิ้นงานก็จะง่ายไปด้วยนะครับ อย่างเช่นการตัดเข้ามุม สี่สิบห้า องศาแบบนี้ ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองเช็คดูความแม่นยำของแท่นตัดตัวนี้กันดู ในการเข้าฉากก็โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวมาเช็คมุม สี่สิบห้า องศากันดู ก็ทำได้ดีเลยนะครับ ในการตัด สี่สิบห้า องศา ค่อนข้างแม่นยำมากเลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นแท่นตัดเหล็กขนาด สิบสี่ นิ้วของ Pumpkin ชื่อรุ่นก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นแท่นตัดเหล็กแบบแห้ง ไม่ต้องอาศัยน้ำหล่อเลี้ยง ก่อนอื่นผมก็จะถอด cover ออกก่อนเพื่อทำการใส่ใบเลื่อย เครื่องตัวนี้ใช้กำลังไฟที่ สามพันห้าร้อย วัตต์ ความเร็วรอบต่ำสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับ ใบตัดที่ใช้จะเป็นของ Pumpkin เป็นใบตัดคาร์ไบด์ขนาด สิบสี่ นิ้ว Made in Japan นะครับ ตัวนี้สั่งผลิตในประเทศญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้เลยนะครับ ในเรื่องของคุณภาพและก็มาตรฐาน ในการใส่ใบตัดใส่ให้ถูกทางด้วยนะครับ โดยสังเกตที่หัวลูกศรของใบตัด เมื่อเทียบกับ cover ของแท่นตัดให้หัวลูกศรไปในทางเดียวกัน ใบตัดคาร์ไบด์ขนาด สิบสี่ นิ้วของ Pumpkin อันนี้ ไม่สามารถใช้ได้กับแท่นตัดไฟเบอร์ทั่วไปนะครับ เนื่องจากแท่นตัดไฟเบอร์ทั่วๆไป ความเร็วรอบของเครื่องจะสูงกว่าใบตัดคาร์ไบด์ จะใช้ได้กับเครื่องตัดที่มีความเร็วรอบต่ำกว่าใบตัดที่เขากำหนดมาให้เท่านั้นนะครับ ใส่ใบเลื่อยเสร็จประกอบ cover เสียบปลั๊กแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย ตรงด้านล่างนี้จะมี แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟส่องสว่าง เวลาที่เราใช้งานจะได้มองเห็นได้ชัดเจน ตรงนี้จะเป็นระบบ safety ของการ์ดบังใบนะครับ เพื่อป้องกันสะเก็ดกระเด็น หน้าจอตรงนี้จะมีปุ่มบวกลบ เพื่อใช้ในการปรับความเร็วรอบให้เหมาะสมในการตัด ส่วนตัวเลขด้านล่างจะบอกกำลังไฟที่ใช้เวลาที่เราตัด ความเร็วรอบของเครื่องนี้ปรับได้ตั้งแต่ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย รอบนะครับ ส่วนความเร็วรอบที่เหมาะสมในการตัดให้เราดูจากตรงนี้ได้นะครับ จะมีบอกไว้ที่ฐานเครื่อง ส่วนของฐานเครื่องเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ อลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปทั้งชิ้น แข็งแรงทนทาน มอเตอร์จะเป็นแบบไม่ใช้แปรงถ่าน ความยาวสายไฟอยู่ที่ สองจุดห้า เมตร ก็พอดีนะครับสำหรับการใช้งาน ตัวเครื่องจะหนัก ยี่สิบห้า กิโล และนี่ก็เป็นแท่นตัดเหล็กขนาด สิบสี่ นิ้วของ Pumpkin ที่ใครได้ลองใช้งานแล้วผมว่าต้องถูกใจเหมือนผมแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจหาซื้อได้ที่ Pumpkin Corner ทุกสาขา หรือว่าจะเป็นทางร้านค้าออนไลน์